จังหวัดนครสวรรค์ซึ่งถือได้ว่าเป็นประตูสู่ภาคเหนือ หรือประตูสู่ภาคกลางเช่นเดียวกันระหว่างขาขึ้นและขาล่อง วันนี้ครับจังหวัดนครสวรรค์ Kick off เรื่องความปลอดภัยทางท้องถนนครับ นายชยันศิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เปิดกิจกรรมรณรงค์ Kick off ถนนต้นแบบ ด้านความปลอดภัยทางถนน ตั้งแต่ถนนสวรรค์วิถีจนถึงสี่แยกเดชาติวงศ์ใครนึกไม่ออกก็สะพานยาวๆนั่นแหละครับแยกบิ๊กซี
ค่ะ สะพานดำน่ะ
ยึดไปถึงสามแยกสะพานดำใครนึกไม่ออกก็คือเลาะริมถนนริมแม่น้ำนั่นแหละครับ
ใช่
ที่หน้าสถานีตำรวจภูธรเมืองนครสวรรค์เป็นการสร้างความปลอดภัย ซึ่งถือว่ามีความสำคัญ โดยเฉพาะถนนสวรรค์วิถีเนี่ยคือตั้งแต่สี่แยกเดชาติวงศ์ที่คับคั่งถึงแยกสะพานดำเนี่ยที่มีผู้ใช้รถเป็นจำนวนมาก ทุกช่วงวัยที่ใช้เราไม่รู้ใครเก่งไม่เก่งนะครับ แต่ว่าก็ต้องระวัง ถือเป็นถนนที่มีความเสี่ยง ทั้งต่อคนเดินเท้านักเรียนนักศึกษาผู้ปกครอง บุคลากรการศึกษาและเจ้าหน้าที่ จึงมีความจำเป็นต้องนำมาตรการมาบังคับใช้กัน
ใช่ค่ะสำหรับกิจกรรมถนนต้นแบบด้านความปลอดภัยทางถนนนะคะ ถนนเส้นนี้ค่ะในวันนี้นะคะถือเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างความร่วมมือของทุกภาคส่วน ให้สร้างความปลอดภัยบนถนน และจะขยายผลไปยังถนนเส้นอื่นๆนะคะที่เป็นแหล่งชุมชน เป็นแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ ผู้สื่อข่าวได้มีโอกาสสัมภาษณ์ท่านผู้ว่าด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ท่านผู้ว่ากันค่ะ
ครับ
วันนี้นะครับทางจังหวัดนครสวรรค์เราได้มีการเปิด ถนนต้นแบบของความปลอดภัยขึ้นแล้วนะครับ ที่ถนนสวรรค์วิถีแห่งนี้นะครับ ตั้งแต่แยก ถนนแยกเดชาติวงศ์นะครับ หรือวีสแควร์นะจนถึง แยกสะพานดำ หน้า ตลาดศรีนครนะครับ ซึ่งถนนเส้นนี้เป็นถนนที่ ปัจจุบันเนี่ย รถวิ่งกันค่อนข้างเยอะ แล้วก็ผ่านสถานที่สำคัญ ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสถานศาลากลางจังหวัดนะสถานที่ราชการสำคัญ แล้วก็มีโรงเรียนก็เยอะนะโดยเฉพาะอย่างของ วิทยาลัยเทคนิคนะครับ ซึ่ง ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น ถึงขั้นเสียชีวิตก็มีนะ ทางคณะกรรมการศูนย์อำนวยความปลอดภัยถนนจังหวัดเราได้มีการลงมติ ว่าจะประกาศให้ถนนสวรรค์วิถีเนี่ย ช่วงนี้นะเป็นถนนแห่งความปลอดภัยนะครับ จึงขอ เรียนพี่น้องประชาชนนะฮะถ้าท่านขับรถผ่านถนนสวรรค์วิถีขอให้ปฏิบัติตามกฎหมายจราจรอย่างเคร่งครัดนะครับเพราะขณะนี้ทางท่าน ผู้บังคับการตำรวจภูธรนะครับท่านได้ แล้วก็ทางผู้ที่เกี่ยวข้องด้านกฎหมายทางศาล ก็ได้ทราบรับทราบแล้วนะว่าถ้าใครทำผิดกฎจราจรเนี่ย เราจะไม่ยืดหยุ่นให้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่างเช่นเรื่องการสวมหมวกนิรภัยก็ดี การขับขี่เนี่ยเมื่อผ่าน แยกทางร่วมทางแยกหรือ ทางม้าลายเนี่ยจะต้องหยุดให้คนข้ามก่อนนะครับหากไม่ได้ปฏิบัติตามเนี่ย หรือการขับรถเร็วเกินไปนะครับ แล้วก็แซง ตัดหน้ากระชั้นชิดก็ดีนะ อันนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นอุบัติเหตุทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้ พวกเราทุกคนเนี่ยได้ช่วยกัน ทำให้ถนนเส้นนี้เป็นถนนต้นแบบเป็นถนนตัวอย่าง เพื่อที่เราจะขยายไปสู่ถนนต่างๆ ทั่วทั้งจังหวัดต่อไปนะครับ เพราะว่าขณะนี้การตายบนท้องถนนในจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยถือว่ามีจำนวนมากนะ200 กว่าคนต่อปี ซึ่งภายใน 5 ปีเนี่ยเรามีมติร่วมกันว่าเราจะลดลงให้เหลือประมาณ100 คนนะ100 หรือ 109 คนเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำได้เราก็ต้องร่วมกันนะ เพราะว่าทุกคนต้องร่วมมือกันนะเพื่อให้ถนนปลอดภัยครับขอขอบคุณครับ
อย่างท่านผู้ว่าพูดนะครับก็คือเส้นนี้เป็นเส้นคู่ขนานระหว่างริมแม่น้ำเจ้าพระยากับจุดกลางเมืองนะครับยิงตรงไปเลยครับเส้นนี้ค่อนข้างจะแคบแล้วก็ผ่านสถาบันการศึกษาหลายจุดไม่ว่าจะเป็นราช่ภัฏ
ค่ะ ใช่แล้ว อืม ใช อืม
ข้างในนะแล้วก็สถานีตำรวจเอง